แนะนำตัวหน่อยครับพี่ตัว
ฮะผมช่างต้องแหลมฉบังฮะ พอดีว่ามันมีรถเก่าจอดอยู่หลังบ้านคันหนึ่งฮะเราก็เลยคิดถึงตอนสมัยวัยรุ่นเราก็เลยอยากจะเอามาทำเก็บไว้ให้มันสวยๆประมาณนี้ฮะตัวที่ผมมีตอนแรกไม่ใช่ เอส พี วัน ฮะ เอส พี วัน ผมมาผมเพิ่งมารู้สึกอยากเก็บมันตอนอายุเยอะนะฮะเพราะว่าเห็นคุณค่ามันรถมันมีน้อยคันรถมันมีแค่ หนึ่งหมื่น คันเงี้ยครับตัว เอส พี วัน ด้วยสีสันเขาอาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นในสมัยนั้นเอออย่างรถตัวธรรมดาเนี่ยจะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งสีสันมันโดดเด่นกว่าตัว เอส พี วัน เงี้ยฮะเอ่อทีแรกผมซื้อมาที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเราเป็นช่างเองเราสามารถทำมันขึ้นมาใหม่ได้เงี้ยฮะ
เลยทำเป็นตัว เอส พี วัน แทน
แต่ว่าแก่ขึ้นก็ว่าได้ <laughs>
ของมันก็หายากกว่าตัวธรรมดาสิ
ของหายากกว่าตัวธรรมดาฮะเพราะว่ารถผลิตมาน้อยมากเนาะหนึ่งหมื่นคันฮะซึ่งแดดเนี่ยได้ยอดขายของรุ่นธรรมดาหนึ่งล้านคันฮะแล้วก็ผลิตประมาณฉลองฮะได้ยอดหนึ่งล้านคันก็ทำออกมาเป็น limited ฮะหมื่นคันฮะเอ่อ เอส พี วัน เลขตัวถังมันจะไม่เหมือนตัวธรรมดาฮะมันจะเป็นพิเศษกว่าถ้าเลขตัวถัง เอส พี วัน มันจะตอก number run number ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งหมื่นนะเอ่อแล้วก็มันจะลงท้ายด้วยตัว S ฮะเอ่อ เอ็น แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ฮะถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะลงท้ายด้วย เอ็น แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็น
เริ่มต้นพอได้โครงกับล้อมาแล้ว
ทีแรกผมก็เก็บอะไรไอ้ส่วนที่หายากๆก่อนอย่างคนที่เขามีเก็บแล้วเขาแบ่งให้ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นอย่างฝาครอบเครื่องอะไรเงี้ยมันก็ใช้ตัวเดียวกับตัวธรรมดาได้ฮะแต่ถ้ามันเป็นตัว เอส พี วัน เองเนี่ยเขาจะมีแตกต่างคือแม็กแล้วก็สีตัวถังชุดสีเนี่ยฮะแล้วก็สติกเกอร์นูนอะไรประมาณนี้ฮะล้อนี่จะใช้ร่วมกับเอ่อ Honda แอล เอส ได้ฮะแล้วก็มาทำสีเอาแต่บางคนที่เขาเล่นลึกๆเขาก็เก็บของเดิมสีเดิมโรงงานเนี้ยฮะทุกอย่างเดิมจากโรงงานเนี้ยครับแพงมากครับอะไร เอส พี วัน แพงมากผมไม่กล้าพูดราคาเพราะว่ามันแล้วแต่คนที่จะพอใจขายประมาณเนี้ยฮะเป็นเหมือนของสะสมไปแล้วส่วนใหญ่ผมจะบิวเอาบิวทำสีอะไรเงี้ยฮะผมเบิกอะไร เอส พี วัน ได้หนึ่งชิ้นฮะคือบางคนหน้าแล้วก็ผมก็ เอามาเทียบสี ส่วนสติกเกอร์ตัวนี้อันนี้สั่งทำขึ้นมาใหม่ฮะของแท้ของใหม่ไม่มีแล้วครับน่าจะมีคนเก็บแหละแต่คงน้อยมากครับประมาณพระสมเด็จก็น่าจะว่าได้ฮะในส่วนของสีและภายนอกฮะบางชิ้นก็สร้างขึ้นมาใหม่ฮะเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ครับแต่อันไหนที่คือต้องเป็นของมันเงี้ยมันก็ต้องจำเป็นต้องเบิกฮะอย่างกระจกเหลี่ยมเงี้ยมันก็ตรงปีของมันฮะเกณฑ์นี้ก็เบิกใหม่ครับมันก็มีน้อยแล้วแต่ก็ยังพอหาได้ฮะท่อเบิกใหม่ครับปลายเบิกใหม่เบาะหุ้มใหม่ครับไฟหน้าไฟท้ายเบิกใหม่ชุดสีทั้งคันเบิกใหม่แล้วก็ทำสีเอาใช้เวลาประมาณปีครึ่งฮะถ้าทำจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานมากฮะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างฮะเอาคืนวันกลับมาได้เกือบเต็มร้อยเลยฮะด้วยเสียงด้วยด้วยทุกอย่างฮะคันนี้ผมทำเดิมหมดทุกอย่างฮะในสมัยนั้นมันเป็นวัยรุ่นนะฮะจะแต่งฮะแต่งอย่างเดียวเลยมีอะไรก็ถอดทิ้งหมดไม่ได้สัมผัสรถเดิมเท่าไหร่ฮะมาถึงก็จัดเลยอย่างเงี้ยมาถึงก็หวดกันเลยเงี้ยฮะถ้าจะเริ่ม เอส พี วัน ก็สามารถดูได้นะด้วยเลขตัวถังมันก็บ่งบอกว่ามันเป็น เอส พี วัน อย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าจะหาตัวธรรมดาก็ได้หมดฮะเพราะว่ารถมันมีเยอะส่วนระยะเวลาการทำก็ไม่นานมากฮะถ้ามีของกับตัวโครงมาสมมุติรถพวกนี้มันอายุมันตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วฮะมันเก่าแน่นอนแต่ถ้าสภาพรถมันครบน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เก็บได้สวยฮะแล้วราคาไม่สูงแต่ถ้าซื้อรถที่ถูกแต่งมาแล้วแล้วมาเก็บของเดิมใส่เงี้ยฮะอย่างนี้จะราคาสูงถ้าส่วนไหนหาไม่ได้ก็ต้องเป็นของพ่อค้าที่ระเบิดรถขายเงี้ยฮะอย่างน็อตจุดเนี้ยฮะน็อตจุดนี้จะหายากซึ่งเป็นของเดิมเงี้ยจะหายากแล้วก็หาซื้อมือสองฮะเพราะว่าใหม่หาไม่ได้แล้วถ้าเก็บของเองก็ได้ฮะเพราะว่าการซื้อขายมันมันไม่ได้แคบเหมือนสมัยก่อนส่วนคนที่มีเก็บก็น่าจะมีฮะเก็บลึกๆเก็บของเบิกก็มีคือของอ่ะมันมันยังพอมีเหลือแต่โอกาสที่คุณจะได้อันนั้นก็แล้วแต่ครับ
รุ่น เอส พี วัน มีอะไรต่างจากรุ่นธรรมดาบ้างพี่
อันดับแรกเลยสีครับจะไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดาฮะสีตัวถังจะเป็นสีม่วงฮะล้อแม็กตัวธรรมดาจะเป็นซี่ลวดฮะถ้าตัว เอส พี วัน จะเป็นล้อแม็กสีม่วงมาจากโรงงานฮะโช้คหน้าเป็นสีทองสวิงอาร์มหลังเป็นสีทองฮะส่วนอะไหล่ส่วนอื่นก็ใช้ด้วยกันได้ฮะ
คันนู้นนี่เป็นสเต็ปแต่งแบบ
คันนี้เป็นสเต็ปแต่งผสมฮะระหว่างยุค เก้าสิบ ที่ผ่านมากับยุค สองพัน เนี่ยฮะคันนี้ modify เครื่องนี่ค่อนข้างเยอะฮะเครื่องข้อเหวี่ยง แอล เอส ถ่วง balance ฮะก้านสูบ อาร์ เอส ลูกสูบเป็นไซส์ หกสิบสอง มิลฮะลูกเป็นลูกโตแล้วก็ทำฝา ซี ซี ฮะไฟจุดระเบิด เอ็น เอส อาร์ ครับตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น Pro Arm ฮะของ เอ็น เอส อาร์ เอส พี ฮะมันจะเป็น Pro Arm ฮะเป็นเป็น arm เดี่ยวมาจากโรงงานนะฮะจะเอามาแปลงใส่ครับ adapt ใส่เอาของก็ค่อนข้างหายากนะฮะผมซื้อมือสองมาจากพวกพวกใน Facebook เนี่ยฮะได้ swing arm ได้ล้อหลังได้ชุดเบรกแค่นั้นแหละครับค่อนข้างเยอะในสเต็ปเอาไว้ขี่เล่นๆสนุกสนุกเนี่ยฮะผมเริ่มต้นตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นอายุสักสิบแปดฮะใช้ชีวิตอยู่กับมอเตอร์ไซค์มาทั้งชีวิตเลยฮะซ่อมรถมาตลอดหลังจากที่เรียนจบเทคนิคก็อยู่กับอู่ของอาจารย์นะฮะก็อยู่มาเออมีโอกาสก็ได้มาเปิดร้านเองฮะตอนเรียนนี่ผมใช้มอเตอร์ไซค์ Nova Dash เนี่ยฮะขี่เที่ยวขี่ซิ่งรับสาวๆอะไรประมาณเนี้ยฮะก็เลยมีความผูกพันกับ Nova Dash เป็นพิเศษหน่อย
ไอ Nova Dash เนี่ยมันพิเศษต่างจากรุ่นอื่นยังไง
มันพิเศษกว่าตรงเครื่องยนต์เขาสามารถเอ่อ modify ได้แรงฮะได้เร็วกว่ารุ่นอื่นๆฮะในยุคนั้นเป็นเป็นรถใหม่มันมีระบบไฟที่จุดระเบิดได้แม่นยำกว่าชาวบ้านเขาฮะกล่องไฟระบบไฟเงี้ยฮะส่วนของเครื่องยนต์นี่ก็ถูก modify ได้หลายรูปแบบฮะได้ทำให้มันลูกสูบโตขึ้นก้านสูบก็สามารถทำช่วงชักได้ยาวขึ้นในยุคนั้นก็แรงกว่ารุ่นอื่นๆฮะด้วย body ด้วยเครื่องยนต์ด้วยรวมๆกันก็เขาเขามีเสน่ห์กว่ารุ่นอื่นฮะใน weight เดียวกันนะฮะ
ถ้าเป็นยุคพี่โทษนะพี่ซิ่งที่ไหน
ซิ่งถนนหลวงฮะหน้าแฮปปี้เวิลด์บางแสนฮะก็ทั่วไปฮะมันก็มีเป็นจุดๆนะฮะอันนั้นก็ต้องมีทักษะในการขี่ด้วยครับในสมัยนั้นวัยรุ่นมันไม่ค่อยกลัวตายเท่าไหร่ <laughs> ด้วยความคะนองเนี่ยฮะแต่ไม่แนะนำฮะเด็ดขาดเลยฮะอันตรายมากฮะก็เปลี่ยนตามยุคสมัยฮะก็มีเวฟมีมีโออะไรประมาณนี้ฮะหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่นรถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ฮะ
มาเป็นอู่ของตัวเองเมื่อไหร่พี่
เมื่อประมาณปีสี่เจ็ดครับทำมาทั้งชีวิตนะฮะซ่อมมอเตอร์ไซค์อาชีพเดียวฮะ ถ้าจะทำแบบผมนะฮะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่หาของไม่ได้ในอย่างกรณีสวิตช์ไฟนะฮะผมใช้ของโซนิกมาแปลงเอาครับเพราะว่าถ้าตรงรุ่นราคามันค่อนข้างสูงฮะอยากให้เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งครับเพราะว่าบางคนแบบด้วยกำลังเงินอาจจะไม่ถึงก็สามารถเอาของรุ่นอื่นมา adapt ใส่ด้วยกันได้ฮะซึ่งหน้าตามันเหมือนกันครับซึ่งมันก็สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันหมดทุกอย่างฮะรถรุ่นอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันฮะอยู่ที่เจ้าของนะฮะเจ้าของจะหาของได้เยอะได้น้อยแค่ไหนหรือจะให้บิวให้มันเหมือนก็ทำให้ได้ฮะ อู่ผมต้อง service แหลมฉบังฮะเออรับเก็บสภาพรถเก่าทุกชนิดเลยครับไม่รับ modify เครื่องยนต์ฮะไม่สนับสนุนวัยรุ่นแข่งรถบนถนนหลวงฮะส่วนตัวผมผมก็รับซ่อมทั่วไปอันว่า restore เงี้ยฮะตกแต่งสวยงามใส่ใส่เบรกใส่อ c เซสซอรี่ได้หมดทุกอย่างเลยฮะ หรือจะทำเดิมออกมาเดิมๆ original โรงงานก็ทำให้ได้หมดทุกอย่างครับถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็ปรึกษาผมได้เกือบทุกรุ่นฮะหมายถึงรถสองจังหวะในในยุค เก้าสิบ นะเพราะว่าผมผมผมโตมากับรถพวกนี้ครับได้แทบทุกรุ่นฮะที่ Facebook ต้องฮีโร่โบโต้ฮีโร่เยนซัมฮะ